ก็ถึงจะเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้านะ <laughs> นะครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมอาจารย์เป้าและแฟนเพจ Facebook เลขปลดหนี้อาจารย์เป้าก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมเข้าไปติดตามแฟนเพจ Facebook นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องหวยซองนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นั่นเองครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางของอาจารย์นะครับ TikTok อาจารย์เป้ามหาจักรครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับโอเควันนี้นะครับเรามาว่ากันด้วยเรื่องแนวทางของเมื่อวานวันที่ 6 ตุลาคม 2563 ที่ผมอาจารย์เป้าได้ให้ไปนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่ได้ ตังไปกินนมกันหรือเปล่าเข้าตัวไหนบ้างลองมาแชร์ใต้คอมเมนต์กันดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับว่าแนวทางที่ผมให้ไปนั้นเข้าตัวไหนนะฮะสาเหตุที่ผมปริ้นมาเพียงแค่ผลนอยพิเศษชุดเดียวก็เพราะว่าเข้าแค่ชุดเดียวนะครับก็ถึงจะเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้านะ <laughs> นะครับผมก็อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามแฟนเพจ Facebook ได้ก็จะมีกลุ่มด้วยนะครับอ๋อลืมบอกไปจะมีกลุ่มอาจารย์เป้ามหาจักรด้วยนะเพิ่งเปิดเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆอย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้นะครับซึ่งในกลุ่มเนี่ยจะพิเศษกว่าใน Facebook ในแฟนเพจนิดนึงตรงที่ว่าเราจะให้แนวทางก่อนใครเพื่อนเลยนะครับแล้วก็จะอาจจะมี ชุดพิเศษให้ก็เป็นได้นะเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับเรามาดูผลฮานอยพิเศษครับผม3ตัวบนนะออก584 2ตัวบนออก84ครับและ2ตัวล่าง14เรามาดูตัวที่ผมให้ไปนะครับแนวทางที่ผมให้ไปเมื่อวานก็คือเด่น6รอง8จริงๆอ่ะนอยอื่นก็เข้านะแต่เข้าเด่นกับรองแต่มันไม่ได้เข้าแบบตัวเลขที่ผมเจาะให้หรือว่าตัวที่เด่นให้นั่นเองครับแต่อันนี้ก็จะเข้ารองเป็นรอง8นะครับรอง8นะแล้วเลขที่เข้าก็คือ84 84แต่ไม่ได้ให้เจาะนะเจาะไม่เข้าก็เสียดายไปนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรครับเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้านะอย่างที่บอกไปนะครับเรามาเอาใหม่ในงวดนี้นะในงวดของ7ตุลาคม 2563 ที่ผมจะให้แนวทางนอยพิเศษและก็นอย BP ในวันนี้นะครับอาจารย์คำนวณไปแล้วก็จะได้เลขวิ่งตามนี้เลยนะครับสมาชิกฮะ136นะครับอาจารย์จะให้เด่นเป็น1ครับในวันนี้และรองก็เป็น3นะครับทีนี้เลข2ตัวที่อาจารย์จับให้ในงวดนี้เนี่ยก็จะมี10ครับ10 13 14 16แล้วก็19นะครับต่อมาเป็น30 32 34ครับ36 38นะครับผมส่วนชุดกันนั้นอาจารย์คัดมาให้ทั้งหมด4ตัวนะครับก็เป็นเลขระวังเบิ้ลนะฮะการเบิ้ลไว้ก็คือ11กับ33นะครับแล้วก็62นะฮะแล้วก็ 69 นะครับทำไมเขียนเลขตัวนี้แล้วทำไมต้องขำ <laughs> 69 นะครับส่วนเด่น3ตัวนะครับวันนี้อาจารย์คัดให้มา4ตัวเช่นเคยก็คือ1 3 6จากเลขวิ่งเลยนะแล้วก็3 1 6ครับแล้วก็103 063 ตามนี้เลยนะครับสมาชิกทุกๆท่านส่วนวันนี้ก็จะมีเลขเจาะพิเศษนะครับที่อาจารย์จะเจาะให้ก็จะมี13นะครับ16 19 3 2 3 4แล้วก็38นะครับส่วนเด่น3ตัวตรงโต๊ะนี่อาจารย์ให้เป็นอันนี้แล้วกันกับอันนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าที่เลขที่อาจารย์จับให้นะถ้าใครไม่ถูกใจก็นำเลขวิ่งนะครับหรือว่าเด่นกับรองเนี่ยไปจับคู่กันเองได้นะครับก็อาจารย์ไม่ว่าอะไรนะครับตัวเลขเหล่านี้นะครับเป็นเพียงแนวทางในการนำไปเล่นเฉยๆนะไม่ได้แบบว่ามั่นใจว่าถูก 100% แต่ว่าก็เข้ามาแล้วก็เกือบ10งวดแล้วนะครับ <laughs> เข้ามาแล้วเกือบ10งวดนะครับแนวทางเหล่านี้นะแต่อาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงแล้วก็คิดนิดนึงว่าจะเล่นนอยไหนดีนะแล้วก็คำนวณผลตอบแทนให้ดีนะครับโอเคก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับเลขปลดหนี้อาจารย์เป้าช่อง YouTube หวยซองนะครับแล้วก็ TikTok อาจารย์เป้ามหาจักรด้วยนะครับมีแนวทางให้ทุกวันนะครับบอกได้เลยว่าแม่นมากๆการันตีจากตัวอาจารย์เองนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็เล่นอยู่เหมือนกันทีนี้นี่ฮะดูเต็มๆนี่นะครับโอเคนะทุกคนวันนี้อาจารย์ขอตัวไปทำงานอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ